จะพามาใหม่อย่างเงี้ย ตะกรุดเนี่ยตะกรุดหลวงปู่แผ้ว
เดี๋ยวเข้ามา
ว่า
ไม่ขึ้นตลาดไม่ขึ้นตลาดเลย เอาเลยมาไม่ขึ้นตลาด
มาประจำ โต๊ะ
สาม สาม
แสงหยกพิมพ์ใหญ่
ไปไป
ไม่รู้ไม่รู้
ไปเถอะ
นี่ห้าพันเลยนี่หลวงปู่ที่ออกมานี่คือองค์ที่ล่าสุดใช่ป่ะเนื้อที่
พระไส้ซี่อย่างนี้
ครับ
ใบอะไร
จีวรอย่างนี้
ใบเสมานะ
อืมใบขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็กพี่เออ
อันนี้
ขี้เหล็ก
ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้าย
อันนี้อันนี้สุดหลวงแล้ว นี่เสร็จแล้วมันเลยเนี่ย
หกพันนี่นี่เพิ่งออกมาเลยใช่ป่ะ
ไอ้นี่ยกแรก
หกพันเลยนะหกพัน
ต้องถ่ายรูปไปลงเฟซบุ๊กแล้วตอนนี้ ไม่มาตรวจสอบมั้งที่เป็นไหน
อ๋อเก้ามิถุนา
เขาเรียกว่าไม่สำรวม
นี่
ให้ ดี เอส ไอ มาตรวจมั้ง
ถ่ายรูปมา วันนั้นพาคนจีนมาไงแต่คำถามจำได้ป่ะที่มาเยอะๆนั้น พอถามว่าจะเขาจะมาอีก มีใบ วุฒิบัตรหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกเดี๋ยวมาดูให้กันแล้วกันมาถ่ายรูปให้กันแล้วกัน สวยรุ่นนี้ห้าพันเลยนะ ดูโชว์